อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงของหน้าต่างกอทนะครับเพื่อที่จะนำความเคลื่อนไหวของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับมาพูดคุยกับเราในรายการนั่นเองท่านผู้ชมที่เคารพครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับได้มีการประชุมของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยและวันนี้เราจะร่วมพูดคุยนะครับประเด็นสำคัญนะฮะหรือสาระสำคัญของการประชุมแต่จะถึงตรงนั้นนะฮะเราจะมาพูดคุยในรายละเอียดของพี่น้องนะฮะของเราในจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยเช่นเดียวกันวันนี้ผมได้รับเกียรตินะครับจากท่านอาจารย์สุริยา อร่ามวงศ์นะครับซึ่งท่านเป็นรองประธานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยและเป็นผู้แทนนะครับของคณะกรรมการจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองนะครับตอนนี้อยู่ในระบบซูมกับเราแล้วนะครับสลามอะลัยกุมครับท่านสุริยาครับ
วะอะลัยกุมุสสลามครับคุณสมานครับ
ครับสบายดีนะครับท่านครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับยังดีอยู่ครับ
ครับ ครับอัลฮัมดุลิลลาห์ก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องข้อสรุปการประชุมเนี่ยนะฮะอยากให้ท่านได้พูดถึง พี่น้องมุสลิมของเรานะครับใน แม่ฮ่องสอนเนี่ยนะครับว่ามีจำนวนเท่าไหร่มีมัสยิดเท่าไหร่แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วพี่น้อง ประชาชนคนมุสลิมของเราเนี่ย ประกอบสัมมาอาชีพอะไรกันครับที่นั่นครับอาจารย์ครับ
ในแม่ฮ่องสอนนะครับ มีประชากรมุสลิมอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คนนะครับ
อืมครับผมครับ
ซึ่งตัวเลขก็อาจจะจะยังคลาดเคลื่อนนิดหน่อย
ครับครับ
เพราะว่าการอัปเดตในสองปีนี้เรายังไม่ได้ทำนะฮะ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่อำเภอแม่เสรียง
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นชุมชนตั้งต้นของจังหวัดเป็นปฐมบทเลยที่เกิดเรื่องราวของมุสลิมขึ้นนะครับ
อืม อ๋อครับผมครับ
ต่อมาก็เป็นอำเภอปายและก็อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน
อืม ครับ ฮะ
โดยที่แม่เสรียงเนี่ยจะเป็นชุมชนใหญ่สัปปุรุษที่รวมกันทั้งสามอำเภอ
ครับ
คือเรามีมัสยิดกลางมัสยิดใหญ่อยู่หลังเดียวแห่งเดียวในในสามอำเภอคือแม่ลาน้อย
ครับ อืม
เอ่อศพเมยและก็แม่เสรียง
ครับ
ทั้งทั้งสามอำเภอสัปปุรุษทั้งหมดก็จะขึ้นทะเบียนอยู่กับมัสยิดที่แม่เสรียงนะครับ ทั้งหมดก็หนึ่งพัน
อืม
คนประมาณโดยประมาณนะครับ
ครับอืม
ที่อำเภอเมืองก็ประมาณห้าสิบคนและก็ที่อำเภอปายก็ประมาณสองร้อยห้าสิบคนนะครับ
ครับ อืม
อันนี้สภาพ ความเป็นอยู่ทั่วไปก็ถือว่าแม่ฮ่องสอนถือว่าโชคดีนะครับ
ครับเป็นไงครับ
อากาศก็ดี
ครับ
แล้วก็มีความสุขตามอัตภาพนะครับการประกอบสัมมาชีพของมุสลิมก็
อืม
ส่วนมากจะค้าขาย
อืม
ส่วนมากจะค้าขาย
ครับ
โดยบางส่วนอาจจะ เป็นข้าราชการ เพราะปฐมบทของเราเริ่มแรกก็คือการค้า
อืม
การค้าปลีกนะครับโดยเฉพาะที่อำเภอแม่เสรียงนี่มุสลิมเราเป็นผู้ที่ริเริ่ม
ครับผม
ด้านการค้าทั้งหมด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการ
เหรอครับอ๋อ
จัดศูนย์ศูนย์กลางการค้าขายคือตลาดแห่งแรก
อืม ครับ
ของอำเภอเนี่ย ก็เป็นมุสลิมผู้ริเริ่มซื้อที่ดินแล้วก็จัดให้เป็นศูนย์กลางกลางการค้าแลกเปลี่ยน ในส่วนที่อำเภอปายก็เป็นคล้ายๆกันแต่ว่าอำเภอปายเนี่ยปฐมปฐมบทของที่นั่นอาจจะเริ่มหลังจากมุสลิมที่แม่เสรียง
ครับ
ค่อนข้างจะจะจะเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานพอสมควรนะครับ
อืม
อำเภอเมืองก็เป็นมุสลิมที่แม่เสรียงอพยพขึ้นไปแล้วก็ตั้งรกรากทำการค้าขายที่นั่น
ครับ
ทีนี้เราจะมีกลุ่มใหม่ที่เดินทางมาจาก จะเรียกว่าหนีหนีภัยสงครามนะครับ
อืม
จากประเทศ เพื่อนบ้านเรา
ครับ
แล้วก็เข้ามาตั้งรกรากในในอำเภอแม่เสรียงเนี่ยหรืออำเภอสบเมยเนี่ย ช่วงประมาณปี
ประมาณสัก อ่า
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าอืม
ครับ ครับครับคนกลุ่มนี้ก็เข้ามาสมทบ แล้วหลังจากที่ตั้งรกรากแล้วมีการรับรองให้เป็นราษฎรหมู่บ้านนะครับ
อืม ครับ
เอ่อไม่ได้อยู่ในศูนย์อพยพ
ตอนนี้ถือว่าเป็นการรับรองเป็นคนไทยแล้วใช่ไหมฮะ
คนเหล่านี้ก็ก็ ยังครับการรับรองเป็นราษฎรหมู่บ้านก็ยังถือว่า
อ๋อยัง อ๋อครับ
ก้ำกึ่ง ซึ่งต่อมาคนเหล่านี้ก็ได้สถานะเป็นประชาชนหมายเลขศูนย์
อ่าฮะฮะ อื
คือผู้ไม่มีสถานะทางทะเบียนเป็นศัพท์ของกระทรวงมหาดไทยเขานะฮะ
ม ครับ อ๋อครับ
แล้วคนเหล่านี้แหละที่ที่หลังจากนั้น มีลูกหลานเกิดในประเทศไทยคนเหล่านี้ได้เป็นคนไทย
อืมครับ
ก็เลยกลายมาเป็นสัปปุรุษที่มาสมทบกับที่อยู่เดิมนะครับทำให้สัปปุรุษของเรามีมาก
อืม
เกิน หนึ่งพัน คนที่กำลังเล่ากันอยู่
อ๋อครับ
อะไรอย่างเนี้ยนะฮะ
ครับครับ
ครับ
อืม
ภูมิประเทศของแม่ฮ่องสอนก็อย่างที่ทราบนะครับมีแต่ภูเขาเป็นส่วนใหญ่
อือฮึครับ
มีที่ราบเป็นส่วนน้อย แต่มุสลิมโชคดีที่มาประกอบสัมมาชีพ การค้าก็เลยได้อยู่ในดาวเทาของอำเภอ ในอำเภอแต่ละแห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอปายอำเภอแม่ลาน้อยหรืออำเภอแม่เสรียงหรือแม้แต่อำเภอเมืองนะครับ
อืม ครับ
ก็ประกอบสัมมาชีพการค้าเป็นหลัก แต่หลังๆเนี่ยก็จะมีแตกสายไปประกอบอาชีพเป็นข้าราชการบ้างเป็นออฟฟิเชียลบ้าง
อือฮึ อืม ครับเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อพูดถึงแม่ฮ่องสอนเนี่ยอาจจะอยู่กันไกลๆนะแต่ละอำเภอนะครับตรงนี้เองเนี่ยการอยู่ร่วมกันที่นั่นนะกับพี่น้องประชาชนคนทั่วไปก็อย่างที่ท่านบอกนะฮะมีอพยพส่วนหนึ่งจากหนีสงครามมาตั้งแต่สมัย
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก็ประมาณเกือบสี่ สี่สิบปีแล้วล่ะนะฮะประมาณนั้นนะฮะแล้วก็มีลูกหลานออกมานะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นคนในพื้นที่อยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เองการอยู่ร่วมกันในสังคมวัฒนธรรมที่นั่นเนี่ยนะครับเราใช้แนวทางอย่างไรฮะ
ครับ ครับผม
เพื่อให้เกิดการยอมรับนะฮะแล้วก็การอยู่ร่วมกัน อย่างผาสุกอะครับ
ต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า
ครับ
คนแม่ฮ่องสอนเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาติพันธุ์ชาวไทยใหญ่
อืมครับ
ซึ่งคนกลุ่มนี้เขามีจิตใจดี แล้วก็เคร่งครัดต่อวัดปฏิบัติทางศาสนาพุทธมาก
อืม ครับ
เมื่อมุสลิมเข้ามาอยู่เนี่ย ต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่าของเราเนี่ยชาติพันธุ์จะเป็นอินเดียปากีสถานบังกลาเทศ
ครับ
ซึ่งวัฒนธรรมบางอย่างค่อนข้างจะแข็ง
อืม ครับ
แต่เราได้รับการกล่อมเกลาจากคนที่เขาอยู่เดิมคือชาวไทยใหญ่ทั้งหลายเนี่ย
ครับ ครับ อืม
เขาแบ่งปันเขามีความเอื้ออาทรนู่นนี่นั่นนะครับ
ครับ
เราก็เลยได้ซึมซับสิ่งเหล่านี้ได้แลกเปลี่ยน
อืม
วัฒนธรรมซึ่งกันและกันครับ เราก็ใช้หลัก ศาสนาของเราที่ สอนคอยรุนนาสอันฟาอุมลินัส
ครับ
คือคนที่ดีที่สุดในทัศนะของอัลลอฮ์คือคนที่ทำดีต่อเพื่อนมนุษย์มากที่สุด
อืมครับผม
และก็ศาสนาเป็นของเราสังคมเป็นของส่วนรวม
ครับ อืมครับผม
เราก็อยู่กันอย่างนี้ครับเราไม่แบ่งว่าเขาเป็นศาสนาหนึ่งเราเป็นศาสนาหนึ่งเราไม่ได้คบหาสมาคมกันไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ ครับครับ
ในส่วนที่เป็นเรื่องของศาสนาเราก็ ของเรา แต่ในส่วนที่เป็นเรื่องสังคมเราก็ให้ความร่วมมือในทุกเรื่องครับผม
อืม ครับผมฮะ
โดยเฉพาะมัสยิด กลางของเราเนี่ย เป็นศูนย์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งเราตั้งตั้งหลักสูตรเนี่ยไว้ไว้เป็นชื่อว่า ศูนย์แลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมอิสลามและชาติพันธุ์มุสลิมล้านนาตะวันตก
ครับ
วงเล็บบริบทลุ่มน้ำสารวินครับ
อืม ครับ อัลฮัมดุลิลลาห์
มีคนที่เข้ามามาศึกษามาดูงานจากต่างศาสนิกทั้งหมดเนี่ย
อืม
หมายถึงก่อนโควิดจะระบาดนะครับ
ครับ
ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า สามพัน คนครับ
โอ้ ครับผม อืม ก็ถือว่าเอ่อเป็นการเรียนรู้แลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับกลุ่มบุคคลบางคนที่อาจจะไปท่องเที่ยวที่นั่น และก็มีโอกาสเรียนรู้ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับเอาละครับ
ครับ
เราได้รับรู้นะเกี่ยวกับเอ่อพี่น้องนะฮะในแม่ฮ่องสอนกันไปแล้วนะครับในระดับหนึ่งนะเดี๋ยวเราถ้ามีเวลาเราจะคุยกันยาวกว่านี้ในโอกาสต่อไป แล้วกลับมาที่การประชุมของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับในวันที่ผ่านมานะท่านในฐานะที่ได้รับมอบหมายให้เป็นประธานการประชุมในวันนั้นด้วยนะครับ
ครับ
อยากให้
ครับผม
ได้ สรุปรายงานให้กับพี่น้องประชาชนคนชมรายการได้รับรู้สักหน่อยครับ ถือว่าเป็นหัวข้อสำคัญสำคัญหลักๆว่ามีอะไรบ้างครับในวันนั้น
ก็การประชุมทั่วไปนะครับก็จะมีรูทีนก็คือการรับรองเอ่อ
ครับ
ฮาลาลให้กับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ยื่นขอนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งจะต้องผ่านบอร์ดใหญ่คือกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย
อืม
ในการประชุมที่ผ่านมาก็จะมีเรื่องของการเลือกคัดสรรอามีรุลฮัจญ์
อามิอ๋ออามีรครับ
เพื่อที่จะทำหน้าที่ แทนท่านจุฬาราชมนตรีนะครับในการควบคุมดูแลให้ความสะดวกแก่ฮุจญาตทั้งหลายซึ่งปีนี้ไม่แน่ว่าจะได้เดินทางกันหรือเปล่านะครับ
ครับ จะได้ไม่ได้นั่นนั่นอีกเรื่องหนึ่งจะได้ไม่ได้นั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ขั้นตอนก็คือเราทำทำไปตามขั้นตอน
แต่ทางมหาดไทยเนี่ย ครับ ถูกต้องครับ ต้องทำให้ให้คือรองรับนะครับเผื่อว่าอัลลอฮ์ให้โอกาสนะครับ
อ่า ครับผม ครับครับครับ
ก็จะมีที่ประชุมก็สรุป บุคคลที่ที่ถูกคัดสรรเป็นอามิรุลฮัจญ์ทั้งสามท่าน
อ่าอืม อืมฮึ
จากการประชุมในวันนั้นนะครับแล้วก็
ครับ
จริงๆในการประชุมก็จะมีการรายงานนะครับฝ่ายวิชาการฝ่ายการศึกษาและก็ฝ่าย
ครับ
ซะกาตและสังคมสงเคราะห์ผมเองได้พูดนะครับผมเองได้พูดเพราะหลายเรื่องเนี่ย
ครับ ครับ
สังคมก็อาจจะไม่ทราบ และก็ลืมไปก็เลยถือโอกาสตรงนี้พูดนะครับในกรรมการกลางชุดนี้
ครับ ฮะ ฮะได้ครับ
ผมผมอยู่มาตรงนี้สิบกว่าปีแล้วนะครับก็ได้เห็น
ครับ
การ ดำเนินการเรื่องของนักเรียนทุนที่จะไปเรียนที่ประเทศตุรกี
ครับ อ่าฮะครับ
อันนี้ผมถือว่าเป็นโบแดง ชิ้นสำคัญของกรรมการกลางชุดนี้
อืม ครับ
โดยการผลักดันอย่างสำคัญยิ่งของท่านเลขาคือพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาราเร่
อืมฮึ
และก็ การอำนวยการของท่านจุฬาราชมนตรีนะครับ
ครับอ๋อครับฮะเชิญต่อ
ถือว่าเป็นเป็นช่วงเวลาที่ กรรมการกลางชุดนี้ได้ทำงานที่เกิดประโยชน์ต่อสังคมอย่างแท้จริงนะครับ
อืม
แม้แต่การมอบค่าพาหนะให้กับคณะนักเรียนที่จะไปเรียนต่อยังมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรนะครับ
ครับ ครับ
รวมถึง เมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับที่ มอบเงินให้กับ มัสยิดที่
อืม
ไม่มีคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด และที่สำคัญนะครับ
อ๋อครับผมครับ
ในการประชุมรอบ ก่อนๆหน้านี้
ครับ
ได้มีมติ ที่จะสนับสนุนกรรมการคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดที่
ครับครับ
ไม่มีไม่มีรายได้นะครับ
อืม
ก็โดยจะได้รับเงินจากสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเพื่อไปพัฒนาพื้นที่ของตัวเอง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาเรื่องของมาตรฐานของสำนักงานหรืออะไรต่างๆอย่างนี้นะฮะ
ครับ
เหล่านี้คือเรื่องที่ผมได้พูดในที่ประชุม
ครับเอาละครับนั่นก็คือความคืบหน้านะฮะแล้วก็ ส่วนหนึ่งนะฮะของการประชุมที่ผ่านมาและทำให้เราได้รับรู้ในขณะเดียวกันเกี่ยวกับวิถีชีวิตของพี่น้องมุสลิมในแม่ฮ่องสอนด้วยเช่นเดียวกันวันนี้ทางรายการนะฮะต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์สุริยาอารามวงศ์เป็นอย่างสูงนะครับสลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
กับท่านผู้ชมครับในช่วงของหน้าต่างกอทวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้นะครับเราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์